ค่ะทุกท่านค่ะ อันนี้เป็น EP สาม ตอนนี้เรามาเจาะกันในส่วนของพื้นที่ที่เป็นส่วนโรงงานหรือว่าโกดังนะคะ บนที่ดินขนาด สามร้อย ตารางวาที่จอมเสนอไป สอง อี พี เนาะที่เราเสนอขายอยู่ที่ แปดล้านเก้าแสนบาทนะคะ ต้องเรียกว่ามีความพร้อมมากสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหาที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง หรือว่านายช่างท่านไหนที่แบบว่ามีธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์อยู่ ตรงนี้มีความพร้อมมากนะคะ จอมพาท่านเข้ามาดูเจาะในส่วนของที่เป็นโรงงานหรือว่าโกดังค่ะ ตรงนี้คือส่วนที่เป็นโรงงานหรือว่าโกดังค่ะ พื้นที่รวมคร่าวๆประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตรเนาะพื้นที่ใช้สอยเนาะนะคะ พามาดูในส่วนของที่มีบ้านพักคนงานเนี่ยค่ะนะคะ ตรงนี้จะมีบ้านพักคนงานอยู่ประมาณ หก ห้องนะคะ ตรงนี้ค่ะ อยู่ด้านข้างเนาะบ้านพักคนงานประมาณ หก ห้องนะคะ แล้วก็มีในส่วนห้องน้ำรวม สอง ห้องเนาะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ต้องถือว่าเป็นพื้นที่ทำงานเลยค่ะนะคะเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนที่ทำผลิตชิ้นงานนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของเดิมเนี่ยท่านทำเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์อยู่นะคะ แล้วก็ท่านไหนที่มาซื้อที่ตรงนี้ก็สามารถที่ประกอบธุรกิจประกอบกิจการได้เลยค่ะ ตรงนี้คือในส่วนของโกดังหรือว่าโรงงานพื้นที่ใช้สอยประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตร แล้วก็มีส่วนของออฟฟิศเนี่ยค่ะนะคะ จะมีส่วนของออฟฟิศอยู่สองห้องนะคะ ที่ว่าพร้อมทำงานได้เลยนะ ออฟฟิศที่หนึ่งแล้วก็ออฟฟิศที่สองตรงนี้นะคะ ในส่วนของออฟฟิศนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ทุกอย่างต้องเรียกว่า มีความพร้อมมากนะคะ เนี่ยค่ะเป็นออฟฟิศที่สองนะคะ อันนี้คือพามาเจาะในส่วนที่เป็นพื้นที่ทำงานนะคะ ส่วนของโกดังหรือว่าโรงงานก็ได้เนาะ ทำเกี่ยวกับด้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ ออฟฟิศที่ทำงานแล้วก็บ้านพักคนงานนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมอยู่ในพื้นที่ สามร้อย ตารางวานะคะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างมีบ้านพักอาศัย พื้นที่ทำงานบ้านพักคนงาน แล้วก็มีความพร้อมที่ท่านไหนที่ทำธุรกิจแบบนี้ก็สามารถที่จะ ทำธุรกิจต่อเนื่องได้เลยนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ แปดล้านเก้าแสนบาทนะคะ พิกัดหนองจอกนะคะ อยู่โซนถนนคูคลองสิบนะคะ อยู่ไม่ไกลจากวัดสามงามเนาะตรงนี้แล้วก็ใกล้ๆกันก็ถือว่ามี ซี เจ มอ มี Lotus อยู่ใกล้ๆนะคะ นัดหมายเข้าดูที่ดิน นัดหมายเข้าดูบ้าน พิกัดตรงนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง สามร้อย ตารางวา หนองจอกค่ะ